เย็นมากนะครับแฟนคลับที่ยืนอยู่ข้างหน้าตู้นั้นแข็งไปแล้วนะฮะสองคนนะฮะ
อ่าฮะ
他说今天呢是虽然在场外，但是还是觉得
นี่มีบอกให้คุณทักทายด้วยนะครับ
很呃不热，一点都不热，因为这天呃今天就那边也有空调。
แล้วแล้วก็ผมว่าพอแบบมีบูธหลาย ๆ บูธอย่างเงี้ยครับผมว่ามันดูทำให้มันสวยดีอะครับไงก็ฝากทุกๆคนถ้าพอมีเวลาว่างฝากเดินช็อปหน่อยนะ
ครับผม ถูก นี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายก่อนที่เราจะจะไปเป็นช่วงท้ายกัน ตอนนี้มีผลงานอัปเดตให้เราแบบได้ได้ได้ชมกันไหมอัปเดตกันครับ
อ่าครับ ก็
现在的作品呢是有什么样的新品要出来？
ก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต The Golden Song นะครับ วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะมีเดินทางไป fan meeting บ้างที่ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีใครจะไปกับผมไหมครับที่สิงคโปร์
ยกมือ
有要去新加坡的
วันเกิดเลยนะ
นี่คือครึ่งงานเลยนะเนี่ย
吗？新加坡的见面会。
ครับผม ไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์ครับ อะไรนะ ขอค่าบัตรหน่อย ไม่ได้พกเงินสดมาเลย
โอนได้ ไปทุกที่ที่มีคริสนะครับ
อ๋อโอนได้เหรอ ครับผมก็อ่าฝากซีรีส์ด้วยครับ The Ex Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
ครับผม นี่ฝากผลงานด้วยสุดท้ายนิดนึงครับ
ครับ
งานในครั้งนี้